วันนี้เรานี่จะมารีวิวของกัน รีวิวของทดลองวิทย์นั่นแหละ ว่ามันทำอะไรได้แต่ละอย่าง แล้วก็ achievement ใหม่ๆ บางส่วน ไอ้ตู้ทดลองนี้อย่างแรกเลย achievement ใหม่ของมันก็ไม่ซับซ้อนนะ แค่ใส่ผลไม้ลงไปอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใส่ผงชาลงไป หลังจากนั้นก็กดเปิดเครื่อง มันจะมี achievement ใหม่อยู่นะ แค่อันนี้ทำแล้วเฉยๆ มันก็เลยไม่ขึ้น อันนี้ โอ้ จะไม่ดึงนะ ผมนึกว่าแต่เรื่องสีแปลกไป ตัวละครเดสมอนเล่ตาย ฟื้นขึ้นมาใหม่ ตัวละครตัวโกง แล้วก็ achievement ใหม่อันที่สอง คือการผสมทุกอย่าง ก็ใส่แก้วมังกร คือใส่ผลไม้ทุกอย่างอะ ที่ไม่ใช่เป็นต้นนะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเบอร์นิวบอม อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะไม่ขึ้น achievement ก็ไม่แปลกนะ เดี๋ยวกระบองเพชรหาย โอเค นี่แหละของใหม่ โอเค จบการรีวิวของใหม่ไปแล้ว ก็คือตู้ทดลองนี้ ต่อไปหม้อกด ใช่ หม้อกด ถ้าคิด หม้อกดมันทำลายได้ทุกสิ่งนะ นี่ ซึ่งจะอยู่ในกรณีเดียวกันกับตู้นั้นเลย คือต่อให้มีเข็มยาอมตะ แต่ก็ไม่สามารถรักษาได้ แล้วก็จะไม่มีอะไรออกมา อ่ะ นี่ ใส่ขวานเข้าไป หาย เอาละมา ในเมื่อรีวิวของเสร็จแล้ว เรานี่ก็จะมาทำการจับตัวละครมาตีกันเหมือนเดิม แต่ดูสิว่าครั้งนี้จะเป็นการตีแบบไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะ ไปกรรมการไม่จำเป็นละ ไอ้โพดจากครั้งที่แล้วที่ร่วมรบสงครามสามครั้งติด และต่อไปลุงสมานผี และต่อไปลุงสมานที่เป็นเทวดา ดูสิว่าระหว่างคนกับเทวดาใครตีกันแล้วจะชนะ ลุงสมานโจมตีด้วยคาถา ไอ้โพดแข็ง ลุงสมานก็ตัวแข็งนะ ละลายน้ำแข็งก่อน ตอนนี้ลุงสมานกลับขึ้นไปสู่สวรรค์แล้ว ไอ้ออกแล้วล่ะ ร้อยลุงสมานร่วมรบสงครามกับ 3 EP ทรยศขนาดนี้เลยเหรอ ไปฉันสิจะขึ้นไปตีลุงสมาน ไอ้โพดชนะตานี้ ส่วนลุงสมานนั้นก็กลับไปสวรรค์เรียบร้อยครับ เราจะตัวละครจากการโจมตีให้เก่าที่จะเป็นทั้งตัวตายห่าและไม่ตายห่า ต่อไปทหารผู้เสียสละพลีชีพ ในพาร์ทนี้เขาฟื้นขึ้นมาแล้วจากความตาย แต่เขารู้ว่าอาวุธปืนช็อตไฟฟ้าเป็นอาวุธหนึ่งเลยที่ไม่ควรใช้ ได้เวลาพ่อหนุ่มสองปืน มาจับปืนกัน แล้ววันหนึ่งโฆษณาจะเข้าเลส พอแล้วแค่วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ดังนั้นเราถึงจะไม่ฆ่าสัตว์ในชีวิตจริง แต่เราถึงจะมาทรมานตัวละครในเกมกัน เรื่องต่อไป หุ่นยนต์ที่ไม่มีวันตาย มาเลย เดี๋ยวไม่รู้ทำไมเขากอดปืน ปืนไฟฟ้าอีกแบบนึงยิงทำไมไม่ตาย โอเค รู้จุดอ่อนของมันละ ตอนนี้ทหารได้กลับมามีชัยอีกครั้งหนึ่ง ไปเลยโดนขึ้นท้องฟ้าไป ไปกับลุงสมาน และต่อไปกบฏสามตัวที่ตายห่าในครั้งก่อนนะ ขวานปักเข้าหลังกันนะ ส่วนอีกตัวนึงก็เอาไว้ไกลๆแล้วกันมันจะได้ต้องแทงกันนะ ไปเลยกบฏตัวแรก แล้วต่อไปลูกกษัตริย์ครับ ลูกกษัตริย์ที่โดนไอ้พวกสั่งสอนโดยการย่อยสลายทั้งตัวแล้วเอาหัวไปประจานนะ ฉันจะจัดการแก ฉันต่อให้แกเลย3 รุม 1เอาได้แบบดีเหรอ ไปเตะขึ้นฟ้า โอ้ ปักเท้าปักเท้า กบฏหมายเลข 1ยังไม่ตาย อื้อ อื้อ สภาพนี้น่าจะไม่รอด ต่อไปหมายเลข 2ระเบิดซอมบี้ นั่นไงขวาน ไปขวาน จิ้มระเบิด เฮ้ย อันนี้จะกลายเป็นซอมบี้ไม่ได้ รักษาก่อน กลายเป็นซอมบี้สีเลือด ให้กบฏหมายเลข 2เลย เดี๋ยวมันจะเป็นภัย เดี๋ยวต่อไปตาเจ้าลูกกษัตริย์ เจ้าต้องตายเหมือนเดิม เออ ครั้งนี้ลูกกษัตริย์ไม่ตายครับ แค่ติดเชื้อ สรุปคือฝั่งกบฏแพ้ครับ เพราะลูกกษัตริย์มันไม่ตายครับ มันแค่ติดเชื้อ โฆษณา อันนี้ตอนนี้พระฤาษีจะต่อสู้กับพ่ออีกครั้ง ครั้งนี้พระฤาษีอาจจะเปิดตัวเห็นหน้าหรือว่าเป็นตัวนี้อยู่แล้ว วันนี้หรือว่าจะคัดกดตัวละครมันแต่งตัวยังไง นี่ต่อไปมหากษัตริย์ที่ย่อส่วนลงมา เพราะจะได้ตบตีกันง่าย อันนี้คือวันตายของเจ้าฤาษี เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบจริงครับ กระสุน จิ้ว ไม่โดน เอ้ย ใช้พลังจิตควบคุมไม้เท้า โอเค พระฤาษีชนะครับ บาดเจ็บนิดนึง แต่นี่ไม่นิด สรุปผลสรุปในครั้งนี้เลยคือ ส่วนใหญ่ตัวละครที่มีบทบาทน้อยๆ หรือว่ามีบทบาทน้อยๆ จะตายกันบ่อย ยกเว้นแต่พระฤาษีนะ ส่วนไอ้ตัวละครที่มันมีบทบาทมากๆ ก็จะไม่ค่อยตาย ดังนั้นก็คลิปไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย